แล้วเจอเห็ดแตรดำค่ะทุกคน เห็ดแตรดำอยู่ข้างต้น เอ๊ะใช่ไหมใช่เห็ดแตรดำไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ ขึ้นอยู่ข้างต้น เต็มเลย นี่ค่ะ เห็ดแตรดำ โอ้ย ขึ้นอยู่ป่านี้นะ ไม่เคยเห็นขึ้น ตรงป่านี้นะ นี่ค่ะทุกคน เห็ดแตรดำ เดี๋ยวเก็บเลยเนาะ โอ้เป็นโกเลยเนี่ย เป็นโกเลยนะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดแตรดำนะคะ ไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดนะเนี่ย เดี๋ยว เก็บเอาไปตัดขาที่บ้านนะคะ ดอกใหญ่ๆเลยทุกคน นี่ค่ะ ดอกเล็กๆเขากำลังเต็มเลยเนี่ย
The branch. There's literally one branch.
กองไว้ตรงนี้กัน เนี่ย ดอกเล็กๆเขายังอยู่ เอาแต่ดอกใหญ่ๆกัน เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาดอกเล็กๆเขาไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังเขามาเก็บใหม่ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ